เฮ้ย ไอเน็กแอบดูไลฟ์คนดู เอา augment สีแรงๆมา ผมไม่ชอบแอนนี่ จริงๆที่ผมไม่ชอบแอนนี่มีเหตุผลสองอย่างนะครับ หนึ่งคือพอมันเป็นโกล้วนอะบอร์ดเรามันไม่เวอร์เว้ยมัน cap ไม่ได้อะ แล้วสิ่งที่ง่ายที่สุดมันคือการเล่น meta แล้ว meta แม่งเป็น reroll อะแม่งก็เลยเจอ reroll เยอะ น่าเบื่อชิบหาย ในหนึ่งถึงที่สี่ reroll หมดโอ้ไม่ชินอีกเหรอครับ ที TFT คือเกม reroll ขอบคุณคุณปาครับ ยกหน้าสองเดือนแล้วอย่าลืมเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกด้วยครับ เฮ้ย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  เหมือนจะได้เล่นหรือเปล่าครับ ในโตไม่โร ขาดแค่นิดด้าลีรอบนี้ได้อะไร โอ้โห เราในโตเซรีได้เลยอะถ้าเกิดอันแรกเป็นฟลักอะ พี่เลเวลนะ เพราะว่าผมได้เลยบัง อืม เงินดีสุดวะ ได้เลยแล้วเว้ยได้เลยแล้วเดี๋ยวนะ อย่ามาพร้อมกันดิไอ้สัตว์
NaKaMa にせんにじゅうご。
Richman Shop ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สามารถเติมเกม League of Legends หรือว่าจะเป็นเกม TFT แถมเติมบนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม แถมจ่ายได้หลายช่องทางทั้งเว็บไซต์และ LINE จะเติมเกมทั้งทีให้นึกถึง Richman Shop อย่า มาพร้อมกันดิ เฮีย มาทีละอย่างเฮ้ย น้องมาทีละอย่างอย่ามาพร้อมกัน อย่าเป็นคนที่ตลก ดีคุณมูห้าห้าได้ครับ พี่จะปฏิเสธ Cypher อีกเหรอก็ไม่ปฏิเสธไงก็สองสามเหมือนเดิมอ่ะสองสามไม่มาก็ไม่เล่น ไม่มีใครเปิดในโตรอบนี้ มีเราเปิดคนเดียว มีเราเปิดอยู่คนเดียว แม่งเอ้ย เหี้ยแทนที่จะได้เล่นในโตไม่โล เลิกเลิกเลิก ในโตไม่โลอะไรลีที่ลีที่ ทำไมโตไม่โลอะไรครับพี่ อะไรอ่ะ โอ้เออเวลห้าเลยครับ ไปลุ้นเซตนินจาเลย อีไม่ได้เหรอวะ สาขึ้นมาลุ้นเซตนินจา เช็ค เวลสี่เวลสี่ทำไมลงสามตัววะผมว่าเราควรจะไอ้นี้แปลกมันลงสามตัว พอจะมาก็แย่งกันมาเออ สิ่ง ไปเราไปดีวินี่เซตเหมือนเดิม ดาบร่มต้องหยิบใครนะหยิบเดรเวนเนาะเราต้อง Cypher สี่ให้ไวเพื่อรางวัล อันสูงส่งเดรเวนเดรเวน แม่งไม่มีเดรเวนหยิบเซนนาได้เพราะว่าได้ ไอ อี เซนนาไปแล้วมีหมัดอีกอันนึงไหมไม่เห็นมีหมัดเลยไว้สัตว์ อันนี้ก็ได้ดาบกับเชนเวสดาบดูดเลือดเชนเวสไททันได้เซนนาดีสุดอะผมหยิบไปผมได้ ไอ อี เลยถ้าเล่น augment ของ Exotech เทรดรันที่มันให้โกเลมควรเล่นเวลหรือเล่น reroll เพราะมันบอกโกเลมเก่งตามดาวจะได้ของตามเผ่าเล่น ไม่ roll อยู่แล้วครับก็คุณถามผมอะใช่ผมก็ตอบว่าไม่เล่น reroll ครับก็เล่นเจ็ดเหมือนเดิมมันก็เก่งแล้วได้โกเลมมาเพิ่มโกเลมก็เหมือนเป็นแทงเพิ่มตัวหนึ่งยิ่งถ้า Exotech เจ็ดคุณ มีของแทงสองชิ้นอย่างเงี้ยโกเลมก็เก่งจัดไม่มีคนแปลกๆใส่เราว่าผมพยายามเช็คกันใครเขาดักไซเฟอร์กันน้องเอาดีๆเอาดีๆเฮ้ย เอาดีๆที่เนี่ย กูขายตัวละครเหลือสามตัวจริงนะที่นี่กวนตีนอะ ก็มาดิมึงมีสี่ตัวไงมึงก็ชนะกู ไม่เจอที่มันมันจะซัดผมเนี่ยนี่เดี๋ยวพี่มุ่งเต็มไปหมดโอเคเข้าด่านสามแล้ว ด่านสามไม่ต้องดับตัวละครละสองเปอร์เซ็นต์มันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าปะหรือเป็นเรื่องจริง คนดูสองเปอร์เซ็นต์เป็นเรื่องเล่าหรือเรื่องจริง ใครอ่ะ มันเพียงแค่เรื่องเล่าพี่ <laughs> นี่ใคร เรื่องจริงพี่ เรื่องจริงตรงไหนเนี่ยเซรีเนี่ยไม่จริงสักสักตรง เราผิดเรื่องเหมือนอยากให้เฟกไปเป็นไอ้นี่นะแบบเหลือไซเฟอร์สามเราเล่นเซรีอ่ะมันจะเหลือใครว่าเหลือเซตเหลือกาลิโอแล้วก็เหลือเดเวนแล้วก็เล่นเซรี เฮ้ย เรื่องเล่าหรือเรื่องจริงเนี่ยมีแต่เรื่องที่โดนแต่งขึ้นเวงีนอนโอเคเขาใส่เทมแล้วไอ้ที่นี่พี่มุ่งนะครับ เล่น เรนกา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์อ่าถ้าผมเล่นเซรีผมยังไม่มีไอเทมเซรีเลยแต่ผมมีไอเทมเซตแล้ว ก็คือฮอตกับ ไอ อี เซรีเก็บได้นะผมก็ไม่เคยเล่นไซเฟอร์สามเฟกไปเซรีสักที มันจะเป็นแบชชั่นแบชชั่นไซเฟอร์สแลมมิโตโกเลม ซ้ายนี้ได้อะ ติงฟ้าหรอวะ เข้าห้องน้ำปะ ผมเข้าห้องน้ำปะเดี๋ยวเดี๋ยวมาได้ปะ ผมลงเซรีไปตัดบอร์ดนะ สี่สามไล่ลำสี่สองเด้สี่สองมันได้ตังค์แต่ว่าสี่สามรับรับไซเฟอร์ไซเฟอร์อาจจะต้องรับตั้งแต่สามเจ็ดได้ซ้ำเวลอะไรมีโชกาดแล้วเนี่ยเวลห้าโอเคได้โชกาดมาตัวนึงรอบนี้ไซเฟอร์ไซเฟอร์ผมกระจอกอ่ะผมไม่มีไซเฟอร์สี่อ่ะ ไซเฟอร์มันไม่สี่อ่ะแต่นี้ควรขึ้นเวล หมายถึงควรให้รอบหน้ามันฟรี roll เพิ่มเปอร์เซ็นต์แพ้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้วแพ้อยู่แล้วโอเคเราแพ้อยู่แล้ว เจ๊เสืออะไรโอสองดาวเลยนะเว้ยอันนี้ดีวินี่ดีวินี่หรือว่าเอเซนชันวะ อ๋อดีวินี่เอเซนชัน ยังไม่สายนะครับด่านสามสี่ดาบร่วม มีเซต แล้วฟีโลเดเวนไม่สายเกินไปใช่ไหม ที่จะเปิด Cypher ห้า Cypher สามมันก็จอก ไม่มีธนูไปก่อน ธนูเพื่อกุนซูเซริ ทำไมผมหันไปไหนมีแต่ reroll วะไอเนี้ยไม่ใช่ reroll ไอนี่ไอนี่ reroll อยู่แล้วเพราะยีบอกเมนต์มาไอนี่ reroll เลนกาไอเนี้ย reroll สองตัวนี้ เทคกี้ ไอเนี้ย reroll เวน ไอเนี้ยโลหาขาดคอกเมาตัวหนึ่ง ไอนี่ reroll ที เอฟ เฮ้ยเดเวนมา reroll กี่คนนะเอาใหม่ดิ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เอ่อเท่าที่ดูแล้วหกคนอะสุดยอดเกมยังไงล่ะพี่ หกคนนะเท่าที่ดูเมื่อกี้ ว้าวสุดยอดเกมไปเลยครับ อย่างน้อยเรา Cypher สี่ได้ละยังดียังดีครับถ้าด่านสามเปิด Cypher สี่ไม่ได้เลยแม่งบอกเลยเจ็บหนักเจ็บฟรีอ่ะใช้คำว่าเจ็บฟรีมีซาบอนด้วยครับ โอ้ ไซฟ้าเฮอร์ว่ะ เราไซฟ้าเฮอร์ว่ะ ค่อนข้างผมต้องลงเซรีไหมวะไม่ปะลงซีรีส์เดี๋ยวซีรีส์ปิดบอร์ดเยอะอีกผมเอาเซตไปปิดข้างหลังโอ้ยแต่มันมีสกาเนอร์สามแล้ววะ ที่นี้กูชนะยังไงสกาเนอร์สามอะอาร์คเลียว ชนะไงพี่ชาย เซตนินจาตายไปแล้วไม่ใช่ชนะเด็หมายถึงว่าลดตัวละครยังไงอยู่ครบทุกตัวเลยหกตัวสามร้อยหกสิบ value ไม่สูงอ่ะสามร้อยหกสิบอ่ะสามร้อยเจ็ดยังไม่ถึงเลย อันนี้กากนะมันจะมี เก่งสุดก็คือห้าสี่สามสองหนึ่งแต่ก็ไม่เก่งอยู่ดี <laughs> ก็ดู รางวัลเทคกี้ <laughs> รู้จักรางวัลเทคกี้เปล่า <laughs> เทคกี้ล้วนห้าตัวให้ไปขึ้นเลเวลหาแบรนด์เองเป็นเทคกี้หกเทคกี้เทคกี้เทคกี้ เว้ยได้สองคนซูอ่ะ อ่าแพ้ชนะไม่สนแล้วนะครับกูขอรอดก่อนตอนเนี้ยผมควรเวลเจ็ดเลยป่ะผมว่าผมควรเวลเจ็ดไปเลยวะ เพราะรอบหน้าได้ตังค์คืนสี่สองได้ตังค์คืนสี่สามแล้วก็รับ ยืนให้เซรีมีที่ไคนะครับ ชนะเลยเหรอวะอยากชนะรอบหน้า ไม่ชนะเลยวะ ไม่เป็นไร สี่ร้อยสิบถึงวะ ได้ตังค์แล้วเจนเบลล้วน ห้าบาทกับทีมของคุณไม่ติดอุ๊ย sniper สามอัน เจ็ดสิบหกหนึ่งหนึ่งศูนย์ ผมขึ้นเวลเก้าได้จะเหลือแค่สามสิบสี่บาท โอเคแล้วเดี๋ยวรอรอบหน้ารอรับรางวัลมาแล้วล่ะครับ เค สามทนาย เลิกเป็นคนตลกทีครับผมตีทิ้งได้นะ คอมเมนต์ค่าเฉลี่ย player TFT มาแล้วล่ะครับ จบที่สี่ร้อยสิบอยากได้เทมแสงอะ สี่ร้อยสิบดีสุดคือเทมแสงใช่ไหมผมไม่เคยได้เลย ชอบได้แต่ตีฟโกบกับลัคกี้โกบ อืมกระทะตะหลิวสี่บาทสองดาวสี่บาทสองดาวได้ตัวอะไร ได้แบน ไม่แบนเล่นยังไงอ่ะ นี่นะผมทำแบดคือเชนเวสโอเค แบดคือเชนเวส โอ้แล้วเดี๋ยวตีสไนสองอันนั้นทิ้งใช่ไหมเฮ้ยเดี๋ยวนะผมเชนเวสอีกอันหนึ่งได้ปะผมไม่มีเชนเวสป่ะโอเคโอเค เดี๋ยวผมตีสไนสองอันพร้อมกับตะหลิว แล้วไปหาเชนเวสอีกอันหนึ่ง นั่นคือแผน ได้ได้แผนละ โอ้ยเสียงมันเสียงหายไปไหนวะ ได้แผนแล้วได้แผนแล้ว ผมจะเล่นแบทชั่นหก เชนเวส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  โอเคให้เซตอ๋อผม drop เลอบังได้ใช่ไหมผมจะติด Cypher สามไว้ drop เลอบังหาแบทชั่นห้าแล้วก็แปลงแปลงเซตหรือว่าแปลงเซนนาก็ได้หรือว่าแปลงเซตไปเลยวะแปลงเซตเซตก็ไม่ตายอ่ะแล้วก็ตอดไปเรื่อยๆก็คือตีตะหลิวตีสไนสองอัน โอ้แบทชั่นอีกตัวได้ปะ ได้ละ ห้า หก ใส่นี้ไปก่อน โอเคโอเคแล้วเดี๋ยวย้ายของแท้งไปให้แซก พวกคุณโดนแซกบาร์ชั่นผมละ แล้วเราต้องเซรีสองดาวให้ได้ เอ้ยเวก้า ต้องโลเซรีสองอะ มาจังเลยวะโคบุโกะ จริงเราขาดจระเข้เนาะ ได้เคมาผมจะ ผมจะแทนอีลาวแล้วเคใส่ไอ้นี่ได้ เคใส่ของเดเวนได้อะ เซรีสองละ สวยสวยสวยคุณดูจระเข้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 สามชิ้นนี้เล่นได้ตีไก่อันหนึ่งลิทเบนไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ <laughs> ผมจะต้อง roll จนกว่าเซจูนี่กับเซตสองดาวนะเดี๋ยวเราก็หยุด roll ไม่มีใครเก่งกว่าจระเข้เชลนาป๊อปปี้ไม่มีแล้วโอเคเคโหดสุด ถ้าผ้าคลุมแยกล่างแซกมันจะแยกล่างรัวๆเลยไหมใช่ครับ
Darkness to darkness.
เคมาแล้ว มีไททันจระจระเข้ปะไม่มี เคผมเหลือดูดเลือดอะ เราต้องการเซตสองดาว เหี้ยแซกโคตรถึกเลยวะ เขาฆ่าแซกผมได้จริงเหรอวะแซกหกแบทชั่น ขอเซตสองดาวได้ไหม ขอบคุณครับ โอเคงั้นการเล่นแทนเซนนาปะไม่ไม่งั้นผมไม่ได้ Slayer โอเคผมผมโอเคกับบอร์ดนี้แหละ ใส่นี่เลยค่อยไปหาของให้เคเพิ่มอีกอันเอาเว้ยเว้ยเว้ยผมว่าบอร์ดเราโอเคละ แบทชั่นหก ไซเฟอร์ เรเน็กตีไกล ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับว่า carry ข้างหลังมีสองตัวนะครับเซรีกับเอ่อ เซรีกับเดเวนเหรอพี่ <laughs> ไม่ใช่ เซรีกับจระเข้นะครับ จระเข้ลำอยู่ข้างหลังสับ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 เซตแบชชั่นคือนินจาที่ฆ่าไม่ตายครับที่แม่งถึกมากเลยนะเว้ยเซตแบชชั่นมาดูเกาะเซตดิคุณฆ่าเซตผมไม่ได้ Q my เซตโต เคลำเพลินเลย เคที่เหลืออะไรก็ได้แล้วปะต้องอยากได้แต่อยากได้ดูเรื่อยอยากได้ Hand of Justice อะเซตรับ damage ไปเท่าไหร่เมื่อกี้อะ สองพันหก แต่เซตมันไม่ค่อยรับ damage อยู่แล้วปะเพราะว่า skill แล้วมันก็หลบ skill แล้วมันก็หลบอะ แต่ก็คือถึก มาดิ ใช่ป่ะ นักลำมันอยู่ในสายเลือดว่ะน้อง ฉีดออกมาเป็นคำว่าลำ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 อ่ะ เมื่อกี้รางวัลคือเราได้สี่บาทสองดาวกระทะกับตะหลิวแล้วผมเอากระทะเป็นแบชชั่นแล้วก็ตีตะหลิวเป็นกระทะทำแบททำแบชชั่นอีกอันหนึ่งฮอตมีไหมไม่มีไม่มีผมสเตอร์เล็กเกตแทนนะ คุมไหมวะ มันไม่มีดูดเลือดอ่ะเอ้ยตีกระจายเลยเน็กดีกว่า หรือว่า จอกเกาะ อ๋อไม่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  ผมจอกเกาะเดเวนเนี่ยไอ้จอกเกาะเซนนา เหลือตาให้เคครับตีอาช่อง ตาเฉย เคมาสองตัวผมขออนุญาตโลไปเลยนะ
Live fast, die young.
เอ้ยลืมซื้อกาเลน ไม่เจอไป อุ๊ย อันนี้มันบอร์ดเคยเก่งนี่นาเฮ้ย ไอ้เชี่ยกูตายเลยปะเนี่ย น้องคนเหลือตั้งเยอะ ไอสัตว์ตลกปะเนี่ย โอ้เชี่ยไม่ตาย เชี่ยพ่องตายคนเหลือตั้งเยอะเฮ้ยแต่เราเจอไปแล้ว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  อีเหี้ย เอ้ามึงทำมึงทำให้กูไม่มีทางสู้นะมึงทำให้กูไม่มีทางสู้เองนะได้นะนายทำให้ฉันไม่มีทางสู้เอง เราทีเผลอบ้างครับ เราขาดอีกสองเราขาดอีกสอง พี่เซรี เดี๋ยวผมเอาเดเว่นไปยืนบนซ้ายนู้นดีกว่า ข้อดีคือเราเจอแอนนี่ไปแล้วอะ แล้วให้แอนนี่มันไปฆ่าคนอื่น เหลืออีกคนนึงโอ้ยแต่เราเจอไปแล้วด่านหกผมไม่ควรเจอนะด่านหกผมไม่ควรเจอนะ ดีๆครับเกมดีๆเฮียโลอย่างเก่งไอ้สัตว์เนโกะสามแอนนี่สาม ไม่รู้อะคือผมเจอไปแล้วอะ คือผมขอแค่นั้นคือผมเจอไปแล้วอะผมแค่ไม่ควรเจอแค่นั้นเองดีๆเกมดีๆ ไปฆ่าเลือดแปด ไปฆ่าเลือดแปด ไม่มีของเลยเน็กเลยวะ ท่าน เฮ้ยผมไม่เจอผมไม่เจอ ใช่ผมไม่เจอคนดู ไม่เจอเขาเหรอไม่เจอเซรีเนี่ยไอ้เฮีย <laughs> ไม่เจอเซรีเพิ่มเลยแหละ เขาเจอใครเขาเจอใคร เฮ้ยเขามาเจอคนเลือดเยอะดิ เขาเจอคนเลือดสามสองอ่ะสามสองมันไม่ตายอยู่แล้วป่ะด่านหกหนึ่งเฮ้ยแต่ว่ามันสี่บาทสามดาวสองตัวอาจจะตายก็ได้นะ เพราะว่าเหลือบอร์ดเยอะ อย่าดูเลยเน็ก <laughs> เลเน็กขอลำใส่คุณ โอ้ top four ครับ save โอ้แล้วผมไปเจอเลยเอ้ยผมจะไปเจอเลยอ่ะ คนดูผมไปเจอเลยผมไปเจอเลย ผมไปเจอเลยผมไปเจอเลย
Let's admire me.
ห่วย อุตส่าห์ขายแบบ ขายตัวละคร อุตส่าห์ขายเอาหนึ่งดาวลงเอาหนึ่งดาวลงเก่งก็ชนะไปเหี้ย คือเหี้ยอะไรคนดูเซิร์ฟอื่นมันมีแบบนี้ไหม ที่ไม่ใช่เหลือสี่คนอ่ะคือเหลือสี่คนมันเฉยๆอ่ะไอ้ที่เมื่อกี้เหลือกี่คนหกคน หกคนสี่บาทสามดาว ผมไม่เคยเจอในเซิร์ฟอื่นอ่ะ สี่คือสี่คนผมเฉยๆเว้ยเพราะว่าสี่คนคือเราได้แต้มแล้วไงเราก็เจอเฉยๆ อยากชนะก็ชนะไป ไอ้เหี้ยนี่หกคนนิดแม่ ตัวเดียวว่าหนักเจอสองตัว ชิแม่งสองตัวหกคนสี่บาทสามดาวไม่ใช่หนึ่งแต่เป็นสองครับตอนอ๋อเออว่ะเมื่อกี้หกคนมันก็ยังเหลือหกคนอยู่นี่ว่ะตอนที่มันสองตัวหกคนเล่นรีโลหมดก็เกี่ยวอะไรจัดก็เก่งเกินน้องเกี่ยวอะไรกันเล่นรีโลหมดทุกคนไม่ได้เกี่ยวอ่ะผมเนี่ยบอร์ดไม่มีใครเล่นเซรีเซรีผมก็ไม่เห็นสามเลยยิงเกี่ยวเหี้ยเลยแต่รีโลรีโลรอดสองคนนะรีโลเทียบกับรีโลเลงกา ฟิโดโดนตบเซนาโดนตบผมเจอคนหยิบเวลอัพเลงกา ไม่เป็นไรเราได้คลิป Cypher Cypher สี่ร้อยสิบแต้มได้ตะหลิวกับกระทะ Flex อะไรไปดู <laughs> อันนี้ชื่อคลิปนะครับผมกล้าพูดว่าผมสู้ได้หมดเว้ยเออทุกครั้งที่เราที่เราสรุปกันนะมันก็คือสู้ได้หมดใช่ไหมเราจะไม่นับสี่บาทสามดาวห้าบาทสามดาวอยู่แล้วไอ้พวกนั้นคือมันมัน beyond เหนือเกินความคาดหมายเราสู้ไม่ได้อยู่แล้วผมสู้เลนกาได้ผมสู้ ที เอฟ ได้ผมสู้ฟีโดได้ ผมสู้เซนนาได้เอาจริงบอร์ดแอนนี่ผมก็สู้ได้ ก็ก็วงเล็บเมื่อกี้แหละวงเล็บว่าถ้ามึงไม่สามดาวกูสู้ได้ บอร์ดมึงทำอะไรกูไม่ได้อยู่แล้ว เจอแบชชั่นหกทะลวงเข้าไปสนุกดีรางวัลรางวัลผมว่ารางวัลนี้สนุกนะอะไรที่เราไม่ได้ใช้สี่บาทสองดาวเราได้มาเราไม่ได้ใช้นะเพราะมันดันเป็นแบรนด์มา เราเลยไม่ได้เล่นมันได้ item มาสองชิ้นก็คือเหมือนผมมองว่าเขาตั้งใจให้เราแปลงสายนั่นแหละก็คือมันได้กระทะกับตะหลิวใช่ไหมครับแล้วเขาให้ทั่งสองอันซึ่งทั่งสองอันนั้นคุณสามารถเลือกว่าคุณจะแปลงฝั่งฝั่งตะหลิวไปเป็นอะไรฝั่งกระทะไปเป็นอะไรจริงๆถ้าเราไม่แบชชั่นหกอะเราแปลง rapid fire ได้นะแต่ rapid fire ผมมีสองอยู่แล้วไงผมก็เลยไม่ได้แปลงเราแปลง rapid fire เลเน็กก็ได้เหมือนกันกระทะ กระทะธนูแต่ผมว่าแบชชั่นหกมันเก่งกว่ามันถึกทุกตัวตัวที่ไม่ใช่แบชชั่นก็ถึกชื่อคลิปน่าคลิกจัดครับ ช่วยกันคลิกด้วยครับช่วยกันคลิกไปดูด้วยโอเคไหมอย่าให้คนทำมันอย่าให้คนทำแล้วท้อคนทำไม่ท้อคนดูไม่ทิ้งได้ไหมล่ะคนดูผมขอแค่นั้นแหละทำทุกวันก็ดูทุกวันโอเคปะดูตอนแบบอุ่นกับข้าวก็ได้ดูตอนทำกับข้าวก็ได้ ดูตอนแม่เรียกไปซื้อกับข้าวที่ตลาดก็ได้โอเคไหม ดูตอนอาบน้ำเออดูตอนอาบน้ำก็ได้ ดูตอนกินข้าวครับเงยหน้ามาอีกทีเออกดสามดาวข้าวได้ปรุง อะไรทิ้งท้ายก่อนไปก็คือครั้งที่ผมจะนั่งเช็คบอร์ด สี่บาทสามดาวผมมักจะเช็คตอนเหลือสี่คนสุดท้ายครับเพราะว่าก่อนหน้านี้บอร์ดเรายังไม่แข็งแรงไงเราเลยต้องโฟกัสกับบอร์ดตัวเองไปก่อนเออแล้วแม่งเหลือเจ็ดคนเมื่อกี้ไอ้เหลือหกคนทีเผลอมาแม่งเรียบร้อยเลยสนุกดีนะ ไอ้ผมเพิ่งเคยเล่นนะครับ มันมันมีมาตั้งนานแล้วแหละไซเฟอร์เหลือสามแล้วไปเล่นเซรีเออผมเพิ่งเคยเล่นเก่งดีเก่งดีก็คือเรายังใช้แต้มรางวัลจากไซเฟอร์เนาะก็คือให้เซตมันเก่งขึ้นไปอีกแล้วก็เอาเดเวนมาคู่กับเซริแล้วก็เอากาลิโอไปคู่กับแบชชั่นส่วนมากมันจะจบเป็นแบชชั่นสี่จะเป็นกาลิโอคู่เลเน็ก แล้วก็เซจูนี่แจ็คจะเป็นแบชชั่นสี่ที่เหลือคนอยากเติมอะไรก็เติมมันจะเป็นแบชชั่นสี่ไซเฟอร์แล้วก็ลาปิดไฟสองเติมเซนนาตัวหนึ่งก็ได้ได้สเลเยอร์กับดิวินี่แค่นั้นก็น่าจะพอแล้วแต่อันนี้ผมเวอร์จากการที่ได้ตะหลิวกระทะมาก็เลยซัด แบชชั่นหกไปเลยยาแซกแม่งถึกจัดแบชชั่นหก แถมเรารวยจาก ฝากเงินในธนาคารด้วยผมขึ้นเก้าไปเลยเก้าตอนโลได้แซกสองดาวมาก็โยนแซกลงมาเลยหนุกดิ